สวัสดีค่ะ พี่น้องชาว YouTube วันนี้มาเฮ็ดผักด้วยค่ะมื้อนี้ มีสามสาวค่ะ
ผักสลัดเจอ
สามสาวค่ะวิธีตัดผักค่ะวิธีตัดผัก
ผักสลัดค่ะ
สาวคนสวยเนี่ยมาตัดผัก มีแต่นางเอกมาทำงานเด้อค่ะมื้อนี้
กินกับหมูย่างนะคะผัก
นี่ค่ะ
วิธีทำ
เสียง
ต้อง
นี่ค่ะวิธีตัด ตัดแล้วก็แกะสีเหลืองออกค่ะ
เหลืองออก อันไหนไม่สวยก็เอาออก
แล้วไม่สวยก็ออก นะคะ เป็นตะเมอยมันบ่ค่ะ
ไม่เมื่อยเลยค่ะ
ไม่เมื่อยเลยค่ะงานสบายรายได้ดี
งานสบาย งานสบายรายได้ดีนะคะ
ค่ะพี่น้อง เอิ้นผักออร์แกนิกค่ะนี่เพิ่นเอิ้นผักออร์แกนิก
มันเหลืองละ ผักออร์แกนิก
ของเกาหลีค่ะถึงเวลาตัดแล้วเพิ่นก็มาตัดใส่ ปักนั่นแหละค่ะ
อันนี้มันรอบสองมันก็เลยจะเหลืองๆหน่อย
สีเหลืองกับเก้าออกค่ะถือว่าผักเพิ่นบ่ได้งามปานใดค่ะ ตายหลายค่ะผัก
ถ้างามๆสวยๆนี่ไม่ต้องเอาออกคอใหญ่
นั่นแหละค่ะ เบิ่งสาวๆดูพุ่น สู้สู้ สู้ค่ะสู้
ดูค่ะ มาตัดผักกันเด้อ
มาได้จ้าพี่น้องมาตัดผักเกาหลีไปสั่นนะ สำบายบ่ สบายกันบ่ตัดผัก
ได้
สบายจ้างานสบายรายได้ดีพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย ตัดบับบับบับไป
ตัดลอกลอก ลอกมากก็ไม่เหลือ
นั่นแหละค่ะใกล้สิเสร็จแล้วค่ะ แต่ว่าใกล้สิเสร็จมื้อนี้คือสิบ่เสร็จหรือมื้ออื่นอีกมื้อนึงว่าค่ะเนี่ย
ดู
ให้แพ็คผักพี่น้อง อันนี้ทำการแพ็คค่ะดู แพ็คใส่ลัง ว่า สีเขียวๆเนี่ยแพ็คเข้าไป หนึ่ง สองแพ็คเข้าไปสอง เขียวแน่เลี้ยงแน่นะคะเพราะว่าผักมันมองงามมื้อนี้ ธรรมดา ปนๆเกมๆกันไปนี่ล่ะ
เหมือนระบ่
หมดแล้ว นี่ ตัดแล้วก็แพ็คแล้วก็สิไปเฮาไม่บ่รู้ค่ะ ผักก็บ่สวยบ่งามมื้อนี้โอ้ ทำการแพ็คผักค่ะ ตัดแล้วก็มาแพ็ค แพ็คสีเขียวๆนี่แหละ เอาเพิ่น
นี่มันเหลือง
เออ เหลืองถิ่มออกเดือน ถ้าเหลืองแกะออกค่ะ เหลืองแกะออกค่ะ แกะออกแบบนี้ค่ะ สีเหลือง แกะแล้วแล้วก็กินได้อะ
ก้อนนั้นมันเขียวอยู่
กินได้อีหลีเด้ค่ะ ผัก ทั้งกินทั้งแพ็คค่ะ สีเหลืองแบบนี้ก็แกะออกค่ะ แกะออก แกะสีเหลืองมันออก เหลืองแกะออกสิค่ะ โอ้ เหลืองได้ แกะไปแกะมาเบิดจ้อย พี่น้องเอ้ย เหลือต้นน้อยขอรออยู่ <laughs> เบิดซ้ำ เนี่ย แบบนี้ล่ะ สีเหลืองค่ะ สีเหลืองเอาออกค่ะ เอาแต่สีเขียวค่ะ เขียวแบบนี้เอาเลย โอ้ แพ็คยากค่ะ เลือกคัก ถ้ามันสีเขียวเลยก็แพ็คเอา แพ็คเอาเลยค่ะ นี่สีเหลืองก็เลยเฮ็ดยากจักหน่อย ตัวนี้บ่ทันตัด แต่น้อมีดตัวนี้ ตัดใช่ค่ะ นี่มาทำงานนะ ฝนตกเข้าเฮาค่ะ ตัดผักในเฮา โอ้ย เหลืองหลาย จักสิแพ็คแบบใด เฮ็ดยากอยู่ค่ะ โอ้ย เก็บไปเก็บมาเบิดแล้ว เก็บกิน กินได้ค่ะ หิวข้าวแล้วกิน โอ้ย บ่ได้ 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 ยาก สีเหลืองหลายโพด